นั่นตัวอะไรนะ
นกกระจอกครับพ่อ
แล้วนั่นล่ะ
ก็นกกระจอกนั่นแหละครับพ่อ
แล้วโน่นล่ะ
มันคือนกกระจอกครับพ่อ นกกระจอก นกกระจอก
นั่นตัวอะไรนะ
อะไรนักหนาเนี่ยพ่อต้องการอะไร ผมบอกไปแล้วไงว่ามันคือนกกระจอก พ่อไม่ได้ยินเหรอ พ่อจะไปไหนเนี่ย
ดังๆสิ
วันนี้ลูกชายสุดที่รักของฉันที่เพิ่งอายุครบ3 ขวบเมื่อ2 วันที่แล้ว นั่งอยู่กับฉันในสวนมีนกกระจอกตัวหนึ่งบินมายืนอยู่ข้างๆเรา ลูกชายของฉันถามฉันถึง21 ครั้งว่าตัวอะไร ฉันตอบไปทั้ง21 ครั้ง ว่านกกระจอก ฉันดึงเขาเข้ามากอดทุกๆครั้งที่เขาถามครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่รู้สึกรำคาญ แต่ฉันกลับรู้สึกรักเจ้าลูกชายตัวน้อยของฉันมากขึ้นเรื่อยๆ